สวัสดีครับร้าน pro gamer ครับ วัน จันทร์ที่ 19 นะครับมกราคมนะครับ ก็คลิปนี้คลิปที่ 2 เดี๋ยวผมเปิดแผ่นเลยนะ ผมเปิด Castlevania ไว้นะครับ เพราะมันลองไปแล้วนะ ในคลิปที่1นะครับ ก็คลิปนี้คลิปที่2นะครับ ก็จะเป็นการลองแผ่นของลูกค้า เพย์หนึ่งลูกค้า1ลายตัวนี้นะครับ สั่งแปลงแผ่นนะครับตัวนี้ แล้วก็เพย์สองลูกค้าก็1ลายนะครับ สั่ง 2 เกมตัวนี้ ซึ่งเป็นลูกค้าที่สั่งมาจากคลิปแรกนะครับ เกมเพย์หนึ่ง6เกมผมลองให้แล้วในคลิปแรก แล้วก็เกมเพย์สอง2เกมคือตัวนี้นะครับนะลองให้ แล้วก็อันนี้คือไปทำการบ้านมานะครับ จากคลิปแรกที่ลองที่ลูกค้าสั่ง Castlevania แล้วผมไป หาข้อมูลไอ้ตั้งสูตรตั้งชื่อมานะครับ สูตรตั้งชื่อมาว่ามันมีอะไรบ้างอะไรนะ ก็ดูดูแล้วน่าจะมีทั้งหมด 4 สูตรนะครับ นะ แต่ผมไม่ได้พิมพ์ปกให้นะ เพราะว่าผมไม่แน่ใจนะครับ กลัว กลัวพิมพ์เข้าไปแล้วมัน <coughs> ผิด เพราะว่า <coughs> เห็นเขาบอกว่ามัน Castlevania เนี่ยมันมีออกทั้งเครื่อง Sega Saturn แล้วก็เครื่อง Play 1แล้วก็เครื่องอะไร Nintendo 64 หรือเปล่านะมัน 3 เครื่องอะนะครับ แล้วก็บางสูตรอ๋อไม่ใช่สะเอ้ยไม่ใช่ Nintendo 64ไอ Xbox เครื่อง Xbox นะแล้วก็ผมก็ไม่รู้ว่า สูตรมันจะมีบางสูตรที่ใช้ไม่ได้กับบางเครื่องอะไรเงี้ยนะครับนะแต่เท่าที่จำได้ก็คือไอ้เพย์หนึ่งเนี่ยนะครับ จะใช้ได้อยู่ 2 สูตรแน่ๆนะครับ สูตรที่ 1 ก็คือสูตร luck 99 นะครับ พิมพ์ตั้งชื่อว่า x ลบนะครับเครื่องหมายลบเนี่ย x ลบ x นะครับ แล้วก็ตกใจ นะครับ แล้วก็ตัว v ตัว v นะ ต้องไล่ตัวอักษรให้ถูก แล้วก็ตัวเครื่องหมาย apostrophe นะครับ ก็คือลูกน้ำลูกน้ำที่มันอยู่ข้างบนนะสองตัว กดไปสองตัว แล้วก็ Q นะครับ ตัว Q ตัว Q ตัวนี้เนี่ย ตัวนี้คือสูตร luck 99 นะครับ อันหนึ่งนะ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งก็คือ สูตร ได้เกาะเทพอะนะครับ เกาะเทพมันจะชื่อ Axe Armor นะครับ AXE Axe ขวานอะนะครับ แล้วก็ Armor ก็ ARMOR นะ มันจะพอดีนะครับ เนี่ย ARMOR Axe Armor เนี่ยจะได้เกาะเทพ เกาะจะได้เกาะชื่อ Axe Armor อะซึ่งมันจะเป็นเกาะป้องกันสูงอยู่นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นสูตรที่ท้าทายนะครับ ท้าทายคนเล่นมากก็คือมีพลังชีวิตแค่หนึ่ง พลังชีวิต HP มีแค่หนึ่งแล้วครับ ก็คือโดน แล้วรู้สึกจะเพิ่มพลัง HP HP ไม่ได้ด้วยนะ เพราะว่ามาถึงถ้าใครมาถึงมันจะไอ้นี่ไม่ได้เดี๋ยวลองดู มัน จะชื่อสูตรว่า no miss อย่างนี้ แต่ miss มันไม่ใช้ s สองตัวนะ เออ มันให้พิมพ์ s ตัวเดียวนะครับ ก็คือ no miss ก็คือโดนศัตรูอัดไม่ได้เลยนะฮะ no miss เนี่ยความหมาย แต่มันต้อง s สองตัวนะ ถ้าความหมาย แต่มันให้ตั้งชื่อแค่นี้นะครับ เอาไปลองดู นะครับ มันบอกโดนหนึ่งทีตายอ่ะก็คือ HP 1นะครับ ก็คือโดนอัดไม่ได้เลย HP 1โดนทีเดียวก็ตาย มันก็เลยให้ตั้งชื่อว่า no miss แต่ miss มันใช้ s ตัวเดียวเนาะ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งคือเล่น ได้เล่นตัวละครชื่อลิเชอร์ นะครับ อ๋อลิตเตอร์ลิตเตอร์ไม่ใช่ลิเชอร์ลิตเตอร์ ตั้งชื่อว่าลิสเตอร์เนี่ย ถูกปะวะ เขียนถูกปะวะ RICHTER ถูกนะ <laughs> ก็ลืมทำการบ้านมาให้เป๊ะว่ะ เดี๋ยวไปดูข้างในเกมได้นะครับ ก็คือเนี่ยพอเข้าเกมมาเนี่ย มันจะให้เล่นตัวเป็นตัวละครลิสเตอร์ก่อน นะเดี๋ยวเราดูชื่อได้เลย นะดูชื่อได้เลยว่าถูกป่ะ นะครับ คือเกมมันเริ่มมาเนี่ย มันจะ ให้เราเล่นตัวละครลิสเตอร์ก่อน เนี่ยแล้วก็เป็น Final Stage เนี่ยใช่ใช่ใช่เขียนอย่างนี้เนี่ย RICHTER นะครับ เนี่ยมันจะให้เราเล่นเป็นตัวลิสเตอร์ก่อน นะครับ แต่แล้วก็ไปปราบบอสแดคูล่านะครับ ซึ่งตรงเนี้ย มันใช้เวลาเนี่ยแล้วลองสังเกตดูของที่มันให้เก็บอ่ะมันจะไม่มี HP นะมันจะไม่มีเพิ่ม HP มันจะเป็นหัวใจที่เอาไว้ใช้พลังเวท หัวใจคือเก็บแล้วมันเอาไว้ใช้ไอ้พลังเวทตรงนี้ นะอาวุธเวทอะว่าง่ายๆเป็นอาวุธเวท ซึ่งสามารถไปเอาอาวุธเวทเพิ่มได้ตรงนี้ เนี่ยตีสวิตช์อันนี้ที่ผมบอก มันก็จะมีอาวุธเวท หลายๆอัน มีป่ะ เนี่ยไม่รู้อะ เก็บให้หมดอะ มันก็จะหัวใจมันก็จะเพิ่มไอ้ค่าพลังเวท หัวใจใหญ่เพิ่ม10หัวใจเล็กเพิ่ม1เนี่ยมันเสียตรงนี้ตรงที่ว่า มันต้องปราบบอสเอเดคูล่าตรงนี้ก่อนซึ่งมันใช้เวลานานแล้วผมเล่นมือเดียวมันเล่นไม่ได้จริงๆนะ มันปราบบอสตรงนี้เสร็จแล้วมันค่อยเริ่มเกมแล้วมันให้เราเล่นเป็นอาลูคาด นะเราให้มันให้เราเล่นเป็นตัวละครชื่ออาลูคาด นะครับแต่มาถึงเนี่ยมันจะให้เราเล่นเป็นลิสเตอร์แล้วมาปราบแดคูล่านะครับแล้วค่อยไปเริ่มเกมเป็นชื่ออาลูคาดนะก็ตั้งชื่อว่าลิสเตอร์เนี่ยเห็นเขาบอกว่า มันต้องเล่นอาลูคาดให้จบก่อนแล้วมันถึงเปลี่ยนตัวเล่นเป็นลิสเตอร์ได้อีกรอบหนึ่ง นะ โคตรโคตรโคตรนานเลยเรียกว่าแต่มันก็เหมือนกับได้เล่นสองเนื้อเรื่องอ่ะเนี่ยแล้วมันก็จะแปลงร่างเป็นเอเดคูล่ามาร่างแรกแล้วก็สู้สองร่าง โคตรนานอ่ะนะก็จะตั้ง ตีไฟมันเนี่ยแต่หมุนมันเสียเวลาปราบแล้วมัน เนี่ยมันเล่นมือเดียวมันเล่นไม่ได้เนี่ยลำบาก แล้วต่อเดี๋ยวร่างสองมันเป็นคล้ายๆเอเลี่ยนแล้วมาพ่นเลย เฮ้ยอันนี้มันต้องโดดหลบ เนี่ยมันก็เลยเสียเวลายังไงลองไปทำสูตรดูนะครับนะ4สูตรที่ผมบอกนะ แล้วก็ status เอ luck 99มันจะไม่เห็นตอนที่เล่นดิเตอร์ตัวนี้นะครับมันกดสตาร์ทดู stat ดูอะไรไม่ได้นะครับว่าสตาร์ทมันได้แค่หยุดเกมนะ มันก็คือต้องบาบบอสแดคูล่าตรงนี้เสร็จแล้วมันถึงจะเข้าเกมแล้วไปเล่นอาลูคาดแล้วก็ไปกดดู stat ของอาลูคาดได้นะครับแล้วอาลูคาดที่ผมบอกมันถึงจะเป็น deck 99เอ้ยไม่ใช่ deck 99 luck 99ไปจำเป็นแล็กนาล็อกแล้วบ้า <laughs> เป็น deck 99เป็น luck 99นะครับนะก็จะมีเนี่ยสูตร luck 99นะแล้วก็ no miss นี่โคตรโหดเลยนะ no miss ไม่รู้ มันมาถึงมันเริ่มต้นสตาร์ทด้วย HP 1อะนะครับแต่พอเล่นอาลูคาดมันก็สตาร์ท HP 1แต่เราสามารถไปเก็บ item อะไรที่มันเพิ่ม HP ฟื้นพลัง HP ได้นะมันก็จะไม่มีอะไรแต่มันจะมายากตรงตอนแรกเนี่ยแหละปราบบอสตรงนี้แหละมันเหมือนกับมันเอาไว้ท้าทายคนนะตอนเล่น ไอ้ลิตเตอร์นี่ปราบบอสเดคูล่าเนี่ยแหละมันโดนมันอัดไม่ได้เลยนะทีเดียวตายเลย นะครับมันก็ท้าทายแต่พอไปเล่นอาลูคาดแล้วมันก็น่าจะติด HP 1เหมือนกันมั้งแต่มันก็ไปเก็บฟื้นพลัง HP ได้แค่นั้นเองนะ มันก็จะยากอันนี้ผมให้ลืมให้ดูแปลงแผ่นเดี๋ยวเปิดอีกรอบหนึ่ง เนาะก็จะมี no miss นะครับสูตร no miss ที่ผมบอกแล้วสูตร luck 99แล้วก็สูตรเล่นลิเตอร์ตัวนี้นะครับลิสเตอร์เนี่ยก็ตั้งชื่อว่าลิสเตอร์แล้วก็สูตรได้เกาะแอคอัมเมอร์ก็ตั้งชื่อว่าแอคอัมเมอร์นะครับ มันก็จะเล่นง่ายหน่อยแอคอัมเมอร์นะก็ตอนเล่นอลูคาดมันก็จะมีเกาะใส่เกาะแอคอัมเมอร์อยู่ซึ่งมันบวกพลังป้องกันเท่าไหร่ก็ไม่รู้ก็โดนอัดก็ลดนิดเดียว เนาะ ก็ประมาณนี้แหละนะ
3DO.
ลองไปใช้ดูนะครับ แต่ผมไม่พิมพ์นะเพราะผมสูตรมันไม่ชัวร์นะครับวันนี้ผมหาสูตรด่วนมานะได้มาประมาณ4สูตรประมาณเนี้ยนะครับ มันจะมีสูตรเล่นมาเรียอีกตัวละครชื่อมาเรียนะครับแต่เห็นก็บอกตัวละครชื่อมาเรียมันจะได้เฉพาะเครื่อง Sega Saturn นะ Play 1จะใช้ไม่ได้ นะครับชื่อมาเรีย ก็ ลองไปตั้งดูมันก็สูตรแบบเดียวกับลิเตอร์ก็คือมันต้องเล่นอลูกาจบแล้วมันถึงจะเล่นตัวละครไอ้ลิเตอร์หรือมาเรียได้นะมาเรียก็ตั้งชื่อว่ามาเรียแหละ M A R I A นะครับ M A I R I A นะ ตั้งชื่อ5ตัวเหมือนกับคำว่า no miss นั่น no miss ก็ตั้ง5ตัว นะอันนี้แปลงแล้วนะตะกี้ผมก็ลืมชี้ให้ดูแต่ตะกี้ ไอ้นี่อ่ะอีกรอบหนึ่ง นะแต่ตะกี้เห็นอยู่แต่ลืมชี้ให้ดู <laughs> อันนี้แผ่นแปลงให้แล้วนะฮะ อันนี้ นี่แปลงให้แล้วนะ INC ละ ไม่เป็นคำว่าอเมริกาแล้วนะครับแต่เป็นแผ่นมันเป็นแผ่นโซนอเมริกานะ Army Men เนี่ยนะครับแต่อันนี้แปลงระบบให้ละ นะแปลงแผ่นให้ละ นะเพื่อไปแก้ปลดล็อกไอ้เครื่อง NTSC-J นะครับแต่ตรงเนี้ยผมย้ำหน่อยว่าต้องเป็นเครื่องที่แปลงมาแล้วนะคือทุกแผ่นเนี่ยจะเล่นได้เนี่ยต้องเล่นกับเครื่องที่แปลงมาแล้วนะครับนะเครื่องไม่แปลงเล่นไม่ได้เลยนะครับหมดสิทธิ์เลยอันนี้ผมบอกไว้ก่อน นะ เดี๋ยวผม เอาแผ่นไอ้นี่มาลองแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวก่อน จะเปิดแผ่น PS2 ไปด้วย <laughs> เปิดทิ้งไว้ก่อน นะมันจะได้ลองแผ่นไปทิ้งไว้ก่อน แล้วก็มาเขียน ไม่งั้นมาเขียนแล้วก็ไม่ได้ลองอะไรมันก็ เสียเวลา <laughs> เปล่าๆปล่อยเวลาไม่ใช่เสียเวลาปล่อยเวลาทิ้งไปเปล่าๆนะคือมันไม่ได้ทำอะไร อย่างน้อยมันเปิดแผ่นลองไปเรื่อยๆมันก็ยังโอเคเนาะ เอาแผ่นมาเปิดลองPrince of Persia นะครับ มันจะมีอยู่3ภาคนะ3ภาคสำหรับ Play 2ใช่นะ ผมว่าผม <laughs> ลืมทำการบ้านมาก่อนด้วยแต่คิดว่าใช่นะ Prince of Persia เนี่ย หาคำว่าเปอร์เซียอย่างเดียวน่าจะเจอมั้ง อ้าวเครื่องไม่ได้เปิดนานแม่งขึ้นในกล่องแดง เจอปะ ใช่มี3ภาคเนี่ยนะในร้านผมมีครบเลยทั้ง3ภาคเนี่ยของ Play 2จะมีภาคนี้ถือว่าเป็นภาคแรกของ Play 2นะครับมันจะชื่อภาคว่า The Sand of Time นะครับแล้วก็ภาค2จะชื่อว่า Two Tower Twin อะไร The Two Throne เนี่ยตัวเนี้ยเป็นภาค2นะ The Two Throne แล้วก็ภาค3จะเป็น Warrior Within นะครับ นะออกมาเป็นภาคที่3ให้เครื่องนะ ถูกปะวะ <laughs> น่าจะถูกนะ นะครับก็สั่งได้เลยนะครับทั้ง3ภาคของเครื่อง Play 2นะครับส่วน Play 1ไม่มีนะ Play 1 Prince of Persia ไม่มีนะ Start game without saving อ่ะ ให้มันปล่อย title ไปก่อนอ่ะทีนี้มาเขียนแผ่นก่อนเนาะไอแผ่น Army Men แปลงแล้ว ส่วนไอ้ Dracula นี่จะไม่ได้แปลงนะไอ้ Castlevania ไม่ได้แปลงมันจะเป็นคำว่าอเมริกานะครับ นะตัวนี้แปลงให้แล้วอ่ะเขียนตัว J โอ้ยผมเขียนติดชิดใต้ไอ้ตรง 52x อะไรตรงนี้เลย นะเบนลงมานิดเดียวนึงแล้ว J เป็นแบบนี้นะครับเหมือนกับตัวอะเลยตัวอะที่มันเป็น คาตาคานะของญี่ปุ่นอะตัวอะแต่หางลากม้วนๆหน่อย อันนี้นะครับปล่อยมันเล่นไอ้ Titan Resident Evil นะเดี๋ยวผมเก็บแผ่นเนาะ อ่ะ อันนี้นะครับนี่นะ
Resident Evil.
เอาเบรก2นะครับไฟเอาเบรกไฟ2เห็นไหมมีนะนี่
Outbreak File 2.
เนี่ยไอ้มันก็บอกอยู่เอาเบรกไฟ2 Training Ground Flashback เอาเล่น flashback ดิเป็นไง ดาวิดนี่คล้ายเลอองนะ <laughs> ชื่อดาวิดเดวิดดาวิดอลิเซีย โยโกะ ซินดี้ เควิน เควินนี่ก็ไปคล้ายๆไอ้อะไรนะไอ้ที่โค้ดวอลโลนิก้าสตีฟ <laughs> ซินดี้ โยโกะ โยโกะเป็นอะไรอาชีพ student นักเรียน วนแล้วเนี่ย อ้าว ทำไมอ๋อเล่น partner เลือก partner ตำรวจดีกว่า อ๋อมี partner 2คน partner 1 2ตำรวจหมดเลยอ่ะ โอเคมีเล่นเลือกเล่น partner ให้2คน มันจะก็จะคอยช่วยยิงสนับสนุนให้เราอ่ะ นะ มันเริ่มที่ไหนวะ ภาค2เนี่ย ภาค1มันเริ่มได้เคาน์เตอร์โรงแรมมะใช่ไหม ไอเอาเบรก1อ่ะ ที่ไหนวะ มันมีอลิเซียทำอะไรอยู่นะ ให้ออกไปจากที่นี่ได้แล้ว มีของอะไรให้เราไหมเนี่ย ได้อะไรวะ ดูภาพ ดูแฟ้มเหรอ อะไรอ่ะมูวี่
I don't get many visitors around here.
ตัดเลยนะ อะไรวะแค่เดินมาคุยที่โต๊ะมันมีมูวี่ <laughs> แล้วมีอะไรต่อวะ อ้าวก็ไม่มีอะไรแค่นี้ได้ไกด์อะไรวะ โต๊ะนี้ไม่มีอะไร ให้ออกไปแล้วหรอ ไอ้ผู้หญิงมันไปแล้วอะ บอร์ดไม่มีอะไรแล้วอะ มีแค่ movie อ๋อประตูมันอยู่ตรงนี้นะว่ะเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย เปิดไงวะ อ๋อ นี่ไง เปิดไปละ ตึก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 เลยไป ออกไปนอกเรือนไม้ คาบิน ออกมากันแล้วเว้ย อ่ะนะ อันนี้ นะครับ เห็นเขาบอกว่าภาคเนี้ยมันคือภาคไอ้ที่ สมัยฟามิคอมเอามาปรับปรุงใหม่ นะ ฟามิคอมมันจะภาพกากๆเล่นแล้วกระหลัวกระหลัวหน่อย ปีนกระโดดอะไรของมันฟันอะไรอ่ะมันต้องทำทีละ step อ่ะ นะแต่อันนี้มันก็คือมันก็ทำได้หลาย step นะทำแล้วไม่ใช่หลาย step อ่ะก็ทำได้ step เดียวแต่มันมีความลื่นไหลมากกว่าเครื่องฟามิคอมอ่ะฟามิคอมผมเคยเล่นแล้วมันรู้สึกว่าบางทีมันอืดเกิน มันทำได้อย่างเดียวแล้วมันค่อยๆทำนะปีนอะไรกว่าจะปีนโอ้โห ปีนกระโดดเดินไปข้างหน้าฟันอะไรของมันก็ค่อยๆทำนะ แต่อันนี้มันจะทำ นั่นไง แล้วก็ไฟมิคอม พอมันมาลงเครื่องซูเปอร์ผมก็ว่ามันก็มีความคล้ายๆกันอีกอะนะอ้าวนี่เล่นแล้วเหรอวะอ๋อเหรอ เออ เล่นแล้วเว้ย ต้องเข้าไปข้างในเหรอ เข้าไปข้างใน นะ มี movie ตัดเลย ตัดเลยนี่ก็ movie ตัวนึงตัวนี้ตัดไม่ได้ วะ
Do you think I felt regret as I gazed upon the destruction I had wrought?
ตัดไม่ได้ต้องดูนิดนึง
Or at least humility at the speed with which a world can be transformed from a good world into a hell? If you think so, you are mistaken. For in that moment I thought of one thing only: the honor and glory I would bring my father by fighting like a warrior in my first battle.
ประตู อ้าวโดนไฟตายหมดเลย <laughs> กำลังกระทุ้งประตูอยู่แล้วมันแตกไหมเนี่ยประตู ไม่แตกด้วย โดนลูกไฟลงตายหมดเลย แล้วเราต้องไปทางไหนวะเนี่ย ไปทางไหนวะเนี่ย ไปทางไหนวะ บ้าเอ้ย กระโดดขึ้นตรงนี้หรอ เนี่ยเหรอ ไม่ขึ้นอ่ะมันกระโดดไม่ได้ ไปทางไหนวะเนี่ย ตรงนี้หรอตรงนี้ก็กระโดดไม่ได้ ว่าทำไงอ่ะ เฮ้ย แล้วมาถึงทำอะไรไม่ได้เนี่ยนะ อ๋อ ปีนตรงนี้หรออ๋อนี่ไงเนี่ยนี่ไงทางไปต่อ โอ้ให้กระโดด ถึงด้วยวะ <laughs> กระโดดโคตรไกลเลยอะ ยิ่งกว่า นักกีฬาทีมชาติอีกอะ ผมว่ามันไกลอยู่นะ อันนี้มันให้ไงวะให้รันไต่กำแพงกด R1 เอาเนี่ย ต้องวิ่งใส่แล้วกด R1 เนี่ยกระโดดสูง อุ้ยกด R2 L2 เปลี่ยนมุมมอง เป็นแลนเป็นแบบ2มิติอ่ะเหมือนกับ2มิติอ่ะ กระโดดเนี่ยกระโดดโคตรไกล ไอประตูก็ไม่น่าจะเปิดได้มั้ง เปิดไม่ได้ต้องไปทางนี้ มันให้รัน อ๋อมีโหนผ้าโหนผ้า อ่ะนะครับนะประมาณนี้เนี่ยผมลองให้แล้วเนาะ โอเคนะครับก็เอาไปเล่นเนาะ นะครับโอเคขอบคุณนะครับก็20นาทีแหละประมาณนี้อ่ะนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็ไม่มีลูกค้าเพิ่มแล้วนะก็ตอนนี้นะครับประมาณ กี่โมงวะตอนนี้ บ่าย 36นะก็ตัดแล้วตัดต่อที่ตรงนี้แล้วกันนะครับนะ โอเคนะครับแล้วถ้ามีลูกค้ามาก็เป็นพรุ่งนี้นะโอเคขอบคุณนะครับ